បងចង់គិតថាគិតមកគុំអូខេឡើងទៅចាំទៅទៅចលក់អីគេចលក់អីគេសំឡេងក្នុងនេះនេះថាញញឹមវិញយ៉ាងយ៉ាងមិញយ៉ាងឆ្ងាញ់ខ្ញុំជុំទៅទៅទៅអោទៅអោទៅចង់មិនគិតថាវិញឡើង นี่นี่ทำทาโตออดด้วยนี่ไม่ยืดออกด้วยนี่มีกายมีปิหาในคอเขาเฮ้ยอนฟีนี้ก็ไปได้อลั่การเลยนี่แะ

ผพูดได้ปะกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วแบตหมดแล้วแบตหมดเดี๋ยวลุงร้องฟัง